ครับผม จะเรียกว่าเขาจะมีการรำนกรำโตนะ ปอยออกวาของพี่น้องชาวไตนะผม นกกิงสล่าแบบรำแบบคล้ายๆ ปอยออกพรรษาของกลุ่มชาวไตเขานะครับผม ดูนะฮะ เรียกว่าการรำ ตัวนี้เรียกว่าตัวโตของกลุ่มชาวไตเขานะผม เขากำลังเตรียมใส่นกใส่โตนะ ตอนนี้เป็นกิ่งสล่านะครับผม บั้งไฟก็กำลังจุดนะฮะ ปอยแบบบ้านของชาวไตนะผม ลูกทุ่งพื้นบ้านพื้นบ้านนะฮะ ครับผม นะ งานปอยออกวาของกลุ่มชาวไตที่แม่สายนะผม การรำนกรำโตนะฮะ บั้งไฟก็จุดนะครับผม ดูการให้เงินโตนะครับ อ๋อ เรียบร้อยไป ตอนนี้เขากำลัง โตมัน ครับผม มีแบงค์ร้อยนะ แบงค์ใบแดงๆ เขาเตรียมให้รางวัลสำหรับโตนะผม ครับผม ดูการรำนกรำโตนะฮะ ก็มีการให้รางวัลนะผม เขามีการให้รางวัลนะผม ตอนนี้สีเหลือง เดี๋ยวดูเขาคาบเงินเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เป็นสีเหลืองนะผม เมื่อเช้าเป็นสีขาวนะ เด็กๆ ชอบนะผม ดูเด็กๆ ก็ชอบ เขาเตรียมเงินนะ ก็จะเป็นการให้รางวัลนะฮะ ดู เรียบร้อย ครับผม ดูนะ เขาให้เงินโตนะ เด็กๆ ก็ชอบ บั้งไฟก็ขึ้นครับผม โตก็ฟ้อนนะ บั้งไฟก็ขึ้นนะผม อ้าว ดูนะ
ได้แล้ว ของน้องปูได้แล้ว พี่ภูมิมั่ง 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 อ่ะ ยื่น ยื่น
ครับผม เด็กๆ เขาชอบนะตรงนี้ เด็กๆ ก็ชอบนะ ให้เงิน
เอาไปใกล้ๆ เอาไปใกล้ๆ ไม่ได้กินอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ดูนะ ครับผม ก็สนุกสนานนะ เด็กๆ ก็ชอบนะผม ครับผม เด็กๆ เขาให้รางวัล เอาเงินให้ตัวโตนะฮะ หรือว่ากวางนะผม อันนี้ก็ไม่สไตล์ ครับผมนะฮะ ก็เรียกว่า